สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ ก็ episode นี้นะคะก็มาคุยกันสบายๆดีกว่า เพราะว่าวันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ แล้วก็วันศุกร์ปกติแล้วหวานจะอัปเดตคลิปนะคะ ช่วงแบบกลางคืนเลยค่ะ <laughs> ก็จะแบบว่ามีทั้งตั้งแต่กลางคืนไปไปจนถึงดึกเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นคืนวันศุกร์นะคะสำหรับ episode นี้อยากจะคุยเรื่องของอูเหล่ยนะคะ ที่ในงานเมื่อคืนนี้ค่ะ ที่เซี่ยงไฮ้นะคะ ก็ถือได้ว่าแบบเห็นคือได้ดูคลิปวิดีโอมากมายเลยนะคะ แล้วพวกเราก็รู้กันดีว่าน้องทั้งสองคนก็คืออูเหล่ยแล้วก็เจ้าลู่ซือไม่ได้มีเฟรมที่ร่วมกันถ่ายรูปเลยอะไรเลยนะคะ มีแค่นิดเดียวเท่านั้นก่อนที่อูเหล่ยจะต้องรีบกลับออกไปจากงานเท่านั้นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มีวิดีโอนะคะ ดีงามฟินๆเยอะแยะมากมายจากแฟนๆนะคะ ไม่ว่าจะทั้งในประเทศจีนเองแล้วก็แฟนแบบ international อย่างพวกเรานะคะ คือที่อยู่นอกประเทศจีนเนี่ย โอ้โห มีความตัดต่อได้เนียนกริบกริบเลยนะคะ ดูแล้วเหมือนกับว่าสองคนนั้นอยู่ใกล้ชิดกันจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราเอ็นดูน้องๆเขา แล้วเราก็ไปดูคลิปเหล่านี้ แล้วเราก็มีความปลื้มปิ่มนะคะ แล้วน้องเขาก็อายุ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กันเอง แล้วก็อยู่ค่ายเดียวกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเป็นไปได้มากที่จะได้กลับมาร่วมงานกันอีกนะคะ โอ้โห อายุ ยี่สิบสอง กับ ยี่สิบสาม ยังไปได้อีกไกลค่ะในวงการบันเทิงนะคะ ตอนนี้น้องๆเขาก็คงโฟกัสไปเรื่องงานกันก่อนนี่แหละค่ะ คงไม่มีวอกแวกเรื่องหัวใจนะคะ แล้วโดยเฉพาะอู๋เหล่ยนะคะ รู้สึกว่าคุณแม่ก็จะค่อนข้างจะสตริกเนาะ คุณแม่จะมี มีเอ่อ เขาเรียกว่าวางแผนไว้ให้กับลูกค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มีการสั่งเรื่องแฟนไว้ด้วยใช่ไหม ใครได้ฟังคำสัมภาษณ์ของอู๋เหล่ยไหมคะ หรือว่าในในเบื้องหลังเบื้องหลังการถ่ายทำเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ ก็มีการล้อเล่นกันระหว่างแบบ ลู่ซือที่ไปกระซิบถามอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นแค่การล้อเล่นกันว่า <laughs> ว่าอะไรถามเรื่องแฟนหน่อยมีอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็สนุกดีนะคะ ซึ่งอู๋เหล่ยก็บอกว่าแม่เขาคงไม่ยอมให้มีแฟนง่ายๆ <laughs> แหมอู๋เหล่ยนะคะ เอ่อก็ดีค่ะ เป็นลูกชายที่ที่เชื่อฟังคุณแม่นะคะ น่ารักดี สำหรับน้องอู๋เหล่ยเมื่อคืนนี้ก็หล่อมากนะคะ เพราะว่าน้องเขามาในชุดสีดำ แล้วก็ผ้าเป็นกำมะหยี่ด้วยเนาะ รู้สึกว่าจะมีเฉพาะดาราจีนเท่านั้นแหละ ผู้ชายอ่ะที่ใส่สามารถใส่สีแบบสีแดงได้นะคะ เคยเห็นผู้ชายจีน ดาราจีนอ่ะใส่สูทสีชมพูด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยใส่กันเนาะ เขาก็จะเลือกใส่สีเข้มๆ หรือไม่ก็ครีมก็ขาวไปเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับเอเชียของพวกเราโดยเฉพาะนะคะ ซูเปอร์สตาร์ชาวจีนเนี่ยหลายดอกก็ใส่นะคะ สูท <laughs> โชคดีที่เมื่อคืนนี้อูเหลยไม่ได้ใส่นะคะ อูเหลยใส่เป็นสูทสีดำแต่ว่าเนื้อผ้ามี detail นะคะ เป็นผ้ากำมะหยี่ จะได้เน้นขับไอ้ตัวที่เป็นสร้อยใช่ไหมคะ โอ้ ถ้าอูเหลยใส่สร้อยเส้นนี้เนาะ สร้อยงูเราก็ต้องเรียกว่าสร้อยงูกระชากวิญญาณนะคะ วงเล็บสาวๆ สร้อยงูกระชากวิญญาณ รุ่นนี้ต้องขายดีแน่ๆเลย เพราะว่าไอ้ภาพเก่านะคะ ตอนที่แล้วที่น้องอูเหลยเขาถ่ายชุดของที่เป็นชุดเข็มกลัดนะคะ โอ้โห คนซื้อนะคะ มีแต่นั้นผู้หญิงซื้อ สามล้านหยวนเลยนะ เออ ซื้อไปเลยนะคะ แบบอยากได้ อยากได้อย่างเดียวกับที่ ที่อูเหลยเขาใส่นะคะ โอ้โห นี่ราคามันเป็น มันเป็นธุรกิจเลยนะคะ สำหรับแบรนด์ดังๆที่ดึงเอาซูเปอร์สตาร์โดยเฉพาะชาวเอเชียอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมาเพราะว่าชาวเอเชียนะคะ ถ้าเกิดว่าดาราที่เราชื่นชอบเนี่ยเขาใส่อะไรหรือว่าโปรดอะไรใน product ไหนผลิตภัณฑ์ไหนเนี่ยคือแฟนคลับอะค่ะก็จะซื้อนะคะ อย่างวันนั้นเห็นแวบๆนะคะ เสี่ยวจ้านก็ยังถือลิปสติกเลยเนาะ <laughs> ลิปสติกใส่ชุดแดงด้วยนะ เออ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คือ คือถือได้หมดนะคะ เพราะว่าแฟนคลับหรือว่าผู้ที่ชื่นชมดาราก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้ว ส่วนมากมักจะเป็นผู้หญิงเนาะ เอาง่ายๆค่ะ เอาละค่ะ สำหรับเมื่อคืนนี้เอามาต่อนะคะ ก็คืออู๋เหลยใส่ชุดนั้นมาแล้วก็ใส่เครื่องประดับนะคะ ที่สวมมารอบคอของเขาเนี่ยก็ดูแบบว่าโอ้โหเป็น เป็นผู้ชายเข้มที่ที่มีงูนะคะ ไอ้สร้อยคองูกระชากวิญญาณอันนั้นเปล่งประกายออกมาเลยค่ะ โอ้เด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็พวกเราก็จะได้เห็นความแพลมๆของกล้ามเนื้อที่หน้าอกนะคะ แล้วก็ช่วงคอที่ยาวๆของน้องอูเหลยนะคะ โอ้โห แอดหวานพูดไปเหมือนลวนลามน้องเขาเลยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่นชมอยู่ <laughs> ชื่นชมอยู่ค่ะ ก็มันสะดุดตาไปซะทุกอย่างเลยนะคะ เราจะเห็นว่าอูเหลยนะหล่อเหลาขึ้นมากเลยนะคะ คือเขาโตเป็นหนุ่มเต็มที่แล้วอะเอาง่ายๆค่ะ แต่ก่อนเราเห็นน้องๆนะคะ เห็นน้องเขาเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตของอูเหลยนะคะ ถ้าคือถ้าคือยังรักษามาตรฐานได้แบบนี้ก็คืออนาคตดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องพูดถึงน้องเจ้าลู่ซือหน่อยเมื่อคืนนี้นะคะ คือน้องเขาเป็นคนที่น่ารักไง แล้วดูเป็นอพอใส่ชุดขาวก็ดูเป็นคนที่อ่อนโยนนะคะ แล้วบวกกับบรรยากาศรอบๆงานก็จะมีการเซตเป็นพวกดอกไม้แล้วก็มีสีสัน ก็ทำให้น้องเจ้าลู่ซือนะคะ เด่นขึ้นมามากเลยค่ะ โอ้ยน้องเขาทำการบ้านมาดีนะคะ ทำให้แบบว่าบรรยากาศเนี่ยดูดูดีไปหมดเลยทั้งสวยเรียบหรูน่ารักคือมาทุกอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยบอกว่าโอ้โหนี่นะ ถ้าอูเหลยกับเจ้าลู่ซือได้มายืนคู่กันนะ โอ้โห ช่างเป็นคู่ที่เหมาะสมจริงๆ คือเหมือนกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรประมาณนี้นะคะ เอ้ย แต่ว่าแอดหวานรู้เขาเป็นเพื่อนกันนะคะ <laughs> อย่ามาขัดความมโนแอดหวานนะจ๊ะ <laughs> ไม่เอ็นดูน้องๆอยู่มันก็จะเป็นช่วงหนึ่งแหละช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จางไปนะจ๊ะเป็นธรรมดาจะรอให้น้องเขามีผลงานคู่กันอีกนะคะแต่ว่าก็ยังมีสิ่งที่แบบชาวเน็ตนะคะตาดีดีค่ะ <laughs> สุดยอดเลยนะคะมีการนำนิ้วมือของทั้งคู่มาค่ะแล้วซึ่งนิ้วมือของทั้งคู่นะมีแหวนพลอยสีแดงอยู่นะคะซึ่งก็เป็นแบบคล้ายๆกันเลยค่ะมันก็เหมือนกับโอ้โหเป๊ะเลยมีความแมทช์นะคะแต่จริงๆแล้วน่าจะเป็นเครื่องประดับที่ทางแบรนด์เขาจัดให้มากกว่าค่ะแต่ว่าจัดให้แบบนี้ก็ทำให้แฟนคลับนะคะก็มีความว้ายหัวใจพองโตได้เช่นเดียวกันนะคะก็มีความ ซี พี แหละค่ะพวกเราอยากให้เขาคู่กันไงเอาง่ายๆนะคะแล้วก็สำหรับคนที่มองโลกในแง่ดีนะคะอย่างพวกเราเนี่ยพวกที่แบบว่า <laughs> เออก็รู้ว่ามันไม่จริงแต่ว่านิดนึงนิดนึงเออความมโนมันก็ทำให้มีความสุขได้นะคะคือเรามองโลกในแง่ดีไงแล้วในความเป็นจริงแล้วนะคะน้องๆทั้งสองคนอ่ะเขาเข้ากันได้ดีค่ะมิตรภาพดีๆเลยนะคะก็เข้าวงการกันมาตั้งแต่เด็กๆแต่ว่าอู๋เล่ยนี่ก็จะเข้ามาแบบว่าเร็วกว่านิดนึงคือสามขวบโน่นเลยนะคะเราจะได้เห็นการเจริญเติบโตของทั้งน้องนะคะอู๋เล่ยแล้วก็ได้เห็นถึงน้องเ, เจ้าลู่ซือด้วยค่ะก็เห็นมาเรื่อยๆเลยนะคะแต่น้องเจ้าลู่ซือก็เข้ามาในวงการคือโตมากโตมากแล้วเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เข้ามาจากการประกวดรายการหนึ่งนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะทั้งสองคนก็ถือได้ว่ามีมีเรื่องราวในเส้นทางบันเทิงนะคะแล้วก็มีผลงานมีความตั้งใจ แล้วก็ประสบความสำเร็จณตอนนี้นะคะอย่างเจ้าลู่ซือเนี้ยก็เป็นลูกรักของ Tencent แน่นอนนะคะมีโปรเจกต์ซีรีส์ใหญ่ๆอยู่ในมือเนี่ยเหมือนจะแบบมากที่สุดเลยอะเอาเอาง่ายๆนะคะคนอื่นอาจจะมีหนึ่งเรื่องใช่ไหม S plus แต่ว่าเจ้าลู่ซือมีสองเรื่องเลยนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเลยสำหรับ เอส เอส Plus ที่อยู่สองเรื่องแต่ว่าถ่ายทำเรื่องอื่นอยู่นะคะอ่า Hidden Love ใช่ไหมน่าดูเช่นเดียวกันนะคะเล่นกับน้องเจ๋อนะคะน้องเจ๋อ <laughs> น้องเจ๋อก็น่าหวานหวานนะคะเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันคู่นั้นอีกค่ะ <laughs> แต่อะไรก็ตามก็คงทำให้ลืมเอ่ออูเหลยไปได้ลำบากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าอูเหลยเขามีความมี character ความเป็นแมนอะแล้วก็คือรังสีค่อนข้างจะแบบโอ้โหออกมาค่อนข้างจะแข็งแกร่งเนาะสำหรับอูเหลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะน้องเจ้าลู่ซือนะคะเล่นกับไข่ก็เป็นข่าวหมดเอาง่ายๆเพราะว่าน้องเขาเคมีนะคะดีสุดๆเลยสำหรับเจ้าลู่ซือค่ะแล้วสองคนนี้นะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย ไอเรื่องราวแล้วก็พฤติกรรมจริงๆของทั้งคู่เนี่ยถือว่าทั้งสองคนนะคะอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างชอบธรรมแล้วก็เป็น มีประวัติขาวสะอาดนะคะทั้งคู่เลยค่ะส่วนไอ้เรื่องซุบซิบนินทาหรือว่าไอ้อะไรที่มันโหมกระหน่ำอยู่บนอินเทอร์เน็ตนั้นมันเป็นแค่เรื่องราวของของความมายาน่ะมันก็มีอย่างนี้แหละค่ะคือใครจะรู้ล่ะคะว่าใครไม่ชอบดาราคนนี้หรือใครต้องการที่จะแบบเลื่อยขาเก้าอี้เลื่อยขาการงานนะคะโดยการทำลายชื่อเสียงอะไรแบบนี้เราจะสังเกตได้ค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ความยุ่งเหยิงต่างๆนะคะมันก็จะมาพร้อมกับความดังยิ่งดังมากก็ยิ่งยุ่งเหยิงมากๆนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าอาชีพนี้จะมีความสำคัญน่ะแต่เหตุการณ์สำคัญในชีวิตก็ไม่สามารถที่จะละเลยได้นะคะก็คือถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พบเพื่อนดีๆมีมิตรภาพดีๆในวงการบันเทิงนะคะก็มีเยอะแยะค่ะเพื่อนดีๆในวงการบันเทิงนะคะที่เขาก็คบคบกันอยู่อ่ะไม่ใช่ว่าคบต้องเป็นแฟนนะคะคือคบอยู่ในกลุ่มเดียวกันอยู่ใน circle เดียวกันเนี่ยแหละนะคะการที่ดารานักแสดงของประเทศจีนนะคะที่แบบว่ามีกฎหมายกำหนดไว้จากทางการว่าจะต้องจบมาโดยตรงจากอย่างเช่นโรงเรียนที่สอนการแสดงวิทยาลัยหรือมหาวิทยาลัยที่เป็นสาขาของทางศิลปะเนี่ยถึงจะมาถึงจะมาเดินในเส้นทางสายนี้ได้เนาะหวานว่าดีนะคะเพราะว่าได้รู้ซึ้งถึงเรื่องราวภายในแล้วก็รวมทั้งเรื่องจริยธรรมด้วยแล้วก็เท่าที่อ่านนะคะบนเน็ตเนี่ยคือมีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะทำไมทั้งคู่ถึงไม่ค่อยแบบว่ามาปฏิสัมพันธ์กันเวลาออกงานอีเวนต์อย่างเช่นเดินเข้าไปหากันแล้วถ่ายรูปคู่กันอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วมีคำอธิบายจากกูรูนะกูรูของวงการบันเทิงเขาบอกว่าความจะเป็น professional น่ะคือคือจะต้องแยกให้ออกระหว่างเรื่องเรื่องของในละครกับเรื่องของชีวิตจริงแล้วพอออกมาจากในละครปุ๊บนะคะดาราที่เป็นที่เป็นคนที่มีประสบการณ์แล้วอ่ะเขาจะพยายามที่จะไม่เดินเข้ามาหากันนะคะเพราะว่ามันจะเป็นข่าวแล้วมันก็จะทำให้เกิดผลพวงไปถึงเรื่องอ่าซีรีส์ในเรื่องต่อไปด้วยเพราะว่าจะเกิดการต่อต้านอะไรแบบนี้แต่เขาอยากจะให้แบบศิลปินนะคะทำคือทำเหมือนกับชีวิตปกติอะชีวิตปกติก็คือในละครก็คือเป็นเหมือนแฟนกันคู่กันอะไรอย่างนี้แต่พอออกมาจากนอกละครแล้วนะคะก็มีความเป็นตัวของตัวเองค่ะแล้วก็คือทำอย่างเงี้ยดีนะคะคือก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างก็คือยืนได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องโคจรเข้ามาต้องเป็นคู่กันตลอดเวลานะคะซึ่งณจุดนี้เนาะทั้งสองคนก็ได้รับคำชมนะคะเพราะว่าเป็น professional ทั้งคู่เลยทำงานแล้วก็รู้หลักเกณฑ์ค่ะก็คือพอจบงานแล้วนะคะก็ไม่ไม่ปฏิสัมพันธ์ออกสื่อมากค่ะเพราะอันนี้มันจะเป็นการป้องกันตัวเองจากภยันอันตรายต่างๆได้เยอะนะคะเพราะว่าพอเพื่อนๆเห็นความเป็นคู่กันนอกจอมากๆแล้วมันเกิดความคาดหวังค่ะแล้วมันก็จะเกิดศัตรูขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ทำได้ดีแล้วเอาง่ายๆค่ะ ก็เอาเป็นว่าเราเข้าใจกันตามนี้นะคะ ความเป็น professional แล้วก็ความที่ยังมีหนทางที่ยาวไกลนะคะ ของเส้นทางสายบันเทิงนี้ของทั้งน้องจ้าวลู่ซือแล้วก็ของทั้งน้องอู๋เหล่ยค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งคู่นี้ก็ยังไม่มีหรอกนะคะ ความรักต่างๆทำงานไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ แล้วก็คิดอย่างไรนะคะ กับจ้าวลู่ซือแล้วก็อู๋เหล่ยนะคะ อู๋เหล่ยอู๋เหล่ยก็คุยกันนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับแอดวานได้ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้นะคะ ช่วงประมาณตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่มไปนะคะ ก็ถ้าใครยังนอนไม่หลับนะคะ ก็เปิดฟังคลิปแอดวานได้นะคะ คืนนี้วันศุกร์ก็จะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์จีนมาฝากด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องราวของซีรีส์ดีๆ รวมทั้งนิยายดีมากเลยค่ะ นิยายนะคะ ขอบอกว่าดีมากๆเลย อย่าลืมติดตามฟังกันนะคะ สำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ หวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ